สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหกจุดเก้าสอง ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่งจุดเก้าหนึ่ง อ่อนตัวลงประมาณ ห้าจุดหนึ่งสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้ถูกกดดันท่ามกลางบรรยากาศการซื้อขายที่ยังคงผันผวน โดยได้รับแรงกดดันให้แตะระดับต่ำสุดในรอบ เจ็ด สัปดาห์ หลังจากยูโรโซนหารือกันเรื่องการต่ออายุโครงการเงินช่วยเหลือของกรีก โดยยูโรโซนขยายระยะเวลาการต่ออายุโครงการเงินช่วยเหลือของกรีกออกไปอีก สี่ เดือน โดยราคาทองคำมีการดิ่งลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาและปิดตลาดในสัปดาห์เป็นแดนลบในสัปดาห์ที่ สี่ ติดต่อกัน โดยร่วงลงแตะระดับต่ำสุดที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าหก เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในวันพุธที่ผ่านมา ทั้งนี้กลุ่มรัฐมนตรีคลังยูโรกรุ๊ปบรรลุข้อตกลงในวันศุกร์ในการต่ออายุมาตรการโครงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่กรีกเป็นระยะเวลาอีก สี่ เดือน แทนที่จะเป็นระยะเวลา หก เดือน โดยราคาทองคำอ่อนตัวลงกับข่าวนี้เพราะข้อตกลงนี้ช่วยขจัดความเสี่ยงที่กรีกจะถอนตัวออกจากกลุ่มยูโรโซนในระยะเวลาอันใกล้ แต่อย่างไรแล้วก็ดีแรงขายไม่มากนัก เพราะว่ากรีกจะต้องยื่นรายชื่อมาตรการการปฏิรูป ที่ว่ากรีกจะวางแผนอย่างไรต่อการปฏิรูปทางการเงินให้กับทางกลุ่มยูโรโซนและเจ้าหนี้พิจารณาในวันนี้ โดยข้อเสนอนี้จะต้องรอการอนุมัติจากกลุ่มทรอยก้า ซึ่งกรีกยังคงจำเป็นต้องรอการอนุมัติในช่วงสิ้นเดือนเมษายน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ สะสมทองคำเพิ่ม หนึ่งจุดเจ็ดเก้าสอง ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสี่เก้า ตัน กองทุนโลหะเงิน ไอแชร์ ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นแปดสิบหกจุดแปดสี่ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบหกจุดสองสาม อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสาม ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบจุดสี่สี่ จุด มีการบวกขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหกเจ็ด จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสามเจ็ดแปด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบสี่จุดสามหนึ่ง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์แปด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากกรีกเตรียมส่งแผนปฏิรูปวันนี้หลังจากได้รับการต่ออายุข้อตกลงหนี้ออกไปอีก สี่ เดือน รัฐบาลกรีกเตรียมมาตรการปฏิรูปเพื่อใช้ในการขอความช่วยเหลือทางการเงินจากยูโรโซน แต่รัฐบาลกรีกถูกตำหนิว่าขายภาพลวงตาให้กับประชาชนชาวกรีกหลังจากรัฐบาลไม่สามารถรักษาสัญญาในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งว่ากรีกจะยุติโครงการเงินช่วยเหลือจากต่างประเทศ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีอเล็กซานเดอร์ไซปรัสของกรีกยืนยันว่ากรีกจะประสบความสำเร็จในการเจรจาต่อรอง เมื่อกลุ่มรัฐมนตรีคลังของยูโรโซนหรือยูโรกรุ๊ปตกลงว่าจะต่ออายุทางการเงินเป็นระยะเวลา สี่ เดือน โดยมีข้อแม้ว่ากรีกจะต้องยื่นรายชื่อมาตรการปฏิรูปให้กับกลุ่มยูโรโซนภายในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ขณะที่ราคาทองคำถูกกดดันเพิ่มเติมจากดัชนีดาวโจนส์ปิดบวกรับข้อตกลงหนี้กรีก ดัชนีดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดตลาดที่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในวันศุกร์ ขณะที่ดัชนี NASDAQ ปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ แปด ติดต่อกันหลังจากกรีกรัฐมนตรีคลังบรรลุข้อตกลงต่ออายุความช่วยเหลือทางการเงินออกไปอีก สี่ เดือน ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวบวก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดหกเจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้น สิบสองจุดแปดห้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวเพิ่มขึ้น สามสิบเอ็ดจุดสองเจ็ด จุด หรือว่า ศูนย์จุดหกสามเปอร์เซ็นต์ หากเทียบเป็นรายสัปดาห์ดัชนีดาวโจนส์บวก ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ข้อตกลงกรีกขจัดความเสี่ยงที่กรีกจะขาดแคลนเงินทุนภายในเดือนหน้า และเป็นไปได้ที่กรีกอาจจะถูกกดดันให้ออกจากกลุ่มยูโรโซน ทั้งนี้หุ้นกลุ่มในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวในแดนบวก ยกเว้นหุ้นกลุ่มพลังงานที่มีการปรับตัวลดลง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากสหรัฐขู่จะติดอาวุธให้รัฐบาลยูเครน ประธานาธิบดีบารักโอบามาเตรียมประเมินมาตรการขั้นต่อไปในการขจัดความขัดแย้งในภาคตะวันออกของยูเครนในไม่อีกกี่วันข้างหน้า โดยนายจอห์นแครีรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแถลงว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาเตรียมประเมินมาตรการนี้ในขั้นต่อไปเพื่อขจัดความขัดแย้งในภาคตะวันออก หลังจากกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนผู้ฝักใฝ่รัสเซียและรัฐบาลยูเครนปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงฉบับล่าสุดเฉพาะในบางพื้นที่เท่านั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐยอมรับไม่ได้ โดยมาตรการลงโทษครั้งใหม่อาจจะรวมถึงการติดอาวุธร้ายแรงให้กับกองทัพยูเครน รวมถึงมาตรการความการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติม เพื่อเป็นการยกระดับในการจัดการความขัดแย้ง สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้า หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า และ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำยังคงมีแรงดีดตัวขึ้นค่อนข้างน้อย โดยการเคลื่อนไหวในโซนระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ เบื้องต้นหากการดีดตัวไม่สามารถกลับขึ้นมายืนเหนือระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ มีโอกาสเกิดแรงขายกดดันให้ราคามีการอ่อนตัวลง เข้าใกล้โซนแนวรับระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำหากเปิดสถานะขายเมื่อราคาเข้าใกล้ระดับ หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า และหากราคาหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ การเปิดสถานะซื้ออาจจะต้องชะลอไปก่อน โดยใช้โซนระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในการพิจารณาอีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ